แสดง
ว่าเขาติดด้านไหน ถ้าเราหมุนเข้าแสดงว่า เขาติดด้านนอก หัวไหล่ติดนะเขาติดด้านไหน เราต้องมีหลักวิชาการนิดนึง อย่างนี้นะคะ ถ้าเราหมุนเข้า แล้วเขาเจ็บ แสดงว่าติดด้านนอก
ตัวทัตเวชเนาะ
ถ้าเราหมุนออก
สีแดงอ่ะ
แล้วเขาเจ็บ แสดงว่าติดด้านใน
เจ็บทั้งสองข้าง
เป็นทั้ง
ยกไม่ขึ้น
ส่วนใหญ่จะไม่เจอ สองเส้น ส่วนใหญ่จะเจอข้างในข้างหนึ่ง ว่าจะเจ็บ
มันจะเป็น
ว่าจะเจ็บด้านนอก หรือจะเจ็บด้านในเนาะเราก็รู้เราจะได้แก้ถูกนะคะว่าถ้าเจ็บด้านนอกเราก็ต้องเน้นสัญญาณนี้ถ้าเจ็บด้านนี้เราก็เน้นหัวไหล่แบบนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ อ่ะ
ขออนุญาตค่ะ มันจะมีพวกนึงที่เวลานอนเนี่ย ยกแขนได้แค่เนี้ย
ก็หัวไหล่ติดอะไร
หัวไหล่ติด
ติดในติดนอกค่ะ
ก็ต้องมีอย่าง
เขาให้ test อยู่นี่ไง
ต้อง test ก่อน
ปวดทั้งสองข้าง
ไม่ต้องบิดต้องบิดอย่างนี้
บิดแล้วค่ะ แล้วก็บิดเปิดขึ้นมันก็บอก อันนี้ก็ปวดอันนั้นก็ปวดโอ้
ก็ต้อง
เอาที่มากที่สุดก่อน
ต้องให้มัน
ก็นวดให้มันทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยแหละ
ถ้าไพ่หลังมาแล้วเจ็บไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันบอกเจ็บติดด้านในถ้าเกิด
มันได้
มันมาอย่างนี้
มันไม่
เจ็บไหมอย่างเงี้ย
ติดด้าน
มันติดด้านนอกเราต้องหาให้มันให้ได้มันเป็นไปไม่ได้เรียนมามันไม่
เราเนี่ย
หัวไหล่มันไม่มีหรอก
ติดตั้งแต่30 up แล้ว
เขาเจ็บที่เนื้อเขาหรือเปล่าเพราะบางทีเขาจะเจ็บ
เราต้องใช้หลักการ
ต้องเจ็บที่หัวไหล่นะ
ไม่มีหรอก
บางครั้งเนี่ยมันรู้สึกปวดร้าวไปหมดมันจะแยกไม่ได้
มันจะแยกไม่ได้ว่าหน้าหลังมันเยอะเกินไป
มันเยอะเกินไป
ถ้าเราบิดของเราเงี้ย ปกติถ้าเราบิดอย่างเงี้ยโอ้มันจะโอ้เจ็บอย่างเงี้ยได้แล้ว แต่ถ้าเราสังเกตเขาก็ได้ ว่าถ้าเขาเป็นด้านในบิดให้ตายอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เจ็บ แสดงว่ามันไม่เป็น
ใช่ใช่
เพราะว่านี่มันเกิน 360 องศาแล้วเนี่ยมันไม่เจ็บ แต่ถ้าเราบิดอย่างเงี้ยประมาณนี้โอ๊ะอย่างเงี้ย ด้านนอกแล้วแล้วเราบิดอย่างนี้ปุ๊บโอ๊ะ
ก็ด้านใน
แต่ถ้าเจ็บตรงนี้แสดงว่าเจ็บกล้ามเนื้อโอเคไหม แล้วก็ ไม่เท้าเจ็บตรงไหนยังวัดไม่ได้เป็นหัวไหล่ติด เป็นหัวไหล่ติด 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 ต้องเช็คจากการบิด เช็คจากการบิด ว่าจะเจ็บด้านนอกหรือเจ็บด้านในโอเคไหมคะ เสร็จแล้วนี่ แล้วเราก็ขยื่น คือให้ขยื่นข้อไหล่กรณีที่ว่า เอ๊ะหินปูนมันเกาะเนี่ยเราก็แก๊บแก๊บแก๊บอยู่ นะคะ จับนี่ค่ะจับอย่างนี้นะ แล้วก็งอ
ตรงไปร้านกินนารีนี่
เนี่ยพี่หมูนี่ก็แก๊บก็แก๊บก็แก๊บทั้งหัวไหล่เลย
ร้านกินนารี
นะคะเนี่ย
ปูนเยอะ
เนี่ย มีเรื่องเป็นการบริหาร
พี่มีกำลังเยอะเลยร้าน
ด้านนี้ด้วยค่ะครูจะได้ถ่าย
ก็ ค่ะหมุนหัวไหล่ แล้วก็หมุน ใช่อย่างนี้ด้วยว่าเจ็บไหม แต่ทางว่าเจ็บนอกเจ็บในไม่ผิดนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเขาเป็นหัวไหล่ติด ด้านใน เราก็นวด
ใจเย็นพอ
บ่าเนาะนวดบ่าจนนุ่ม แล้วก็นวด สี่ไหปลาร้า เนาะ ท่านั่งค่ะ นวดพื้นฐานบ่าให้นิ่ม แล้วก็นวดสัญญาณสี่ นะคะ สัญญาณสี่ ไหปลาร้านะคะ สัญญาณสี่หัวไหล่เนี่ยค่ะ คือมันจะต้องมีท่า นี่เห็นไหมสวยไหมพรมสีหน้า
สวย
ถ้าพรมสีหน้า นะคะกด วาดยังไง จุดที่หนึ่งหัวไหล่ ดุมไหล่ตรงนี้ใช่ไหมคะ วาดลงมา จุดตัดกัน ของแขน นะคะวาดฟึบจุดตัดกันด้านหลัง นะคะ สามเหลี่ยมหัวไหล่ มือวางแบบนี้ แล้วก็กดดันเข้าไป จุดที่สอง อันเนี้ย ต้องระวังนะ เนี่ยติ่งหูใช่ไหมคะ ใต้ติ่งหูเนี่ยจุดที่สองอยู่หลังเส้นเอ็นเห็นไหมเวลาเอี้ยวไปเนี่ย อาหารมาทางนี้ดีกว่าค่ะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น เส้นเอ็น เส้นเอ็นเส้นเอ็นเส้นเลือดใหญ่ เรากดหลังใบหู จุดที่สอง ไหล่ แล้วก็จุดที่
ใครได้ไลน์กลุ่มก็ส่งมาให้ด้วยแล้วกัน
จุดที่สี่
ต้องลองข้างนี้
คือสัญญาณที่
สัญญาณที่สี่
สัญญาณที่สี่สัญญาณที่สี่ แล้วจุดที่ห้า มันจะอยู่ใต้รักแร้แต่เดี๋ยวจุดครูจะให้นอนดีกว่าเพราะจุดที่ห้าถ้าไม่นอนเราจะไม่มีแรง เราจะไม่ถนัดเพราะเรายังเนาะไม่ถนัดจุดที่ห้าต้องนอน จุดที่ห้าต้องนอน จุดที่หนึ่งก็นอนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ถนัดนะจุดที่หนึ่ง จุดที่สองเนี่ย ต่ำ กึ่งกลางคอ กึ่งกลางคอนะ
หลังไม่เป็นเส้น
เส้นเนี่ยหลังใบหูเนี่ยค่ะ กด จุดที่สามก็ต่ำมาจากจุดที่สองข้อนิ้วมือเดียวเห็นไหม
ก็ลองข้าง
ไม่เห็น
เดี๋ยวให้ครูมา
เดี๋ยวให้ครูมาฝั่งนี้นั่งลง
แล้วก็จุดที่สี่ แขนอ่อนแรง
แขนอ่อนแรง
ครูคะฝั่งนี้ค่ะ
ร้อนอยู่
ใช่ เนี่ย แล้วก็จุดที่ห้าเดี๋ยวจะท่านอนเนาะ
ฝั่งนี้ค่ะ
เขาเรียกท่าพรมสีหน้าไม่ต้องการความแรง ไม่ต้องการความแรง
บริการ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
ดังแล้ว
พรมสีหน้า ขาของเราเห็นไหมคะ อยู่ปลายเท้านี่เห็นไหมอยู่ เสมอ
เข่า
เสมอกับเข่า ต่ำกว่านี้ จะไปยังไงอะไม่ได้ จะทำอย่างนี้ ก็ได้ แต่มันก็
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
น้ำหนักไม่ได้
แล้วแขนเขาหนักมาก
เจ้านี้ก็เนี่ยก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเป็นท่านี้ แล้วก็จับมือเขาแบบนี้ให้อยู่ระดับสายตา นี่ตัดฟึบ มาเห็นไหมแขนใต้ศอกตัดฟึบมา หัวไหล่ใช่ไหมคะวาดลงมาปึ๊บ จุดตัดกันเนี่ย หัวไหล่ลงมาปึ๊บนี่จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งแขนตึงกด
ยกไปข้างหน้า
โน้มไปข้างหน้า จุดที่สอง คล้องไว้ทำไมจ๊ะ จ๊ะ
กุญแจเซฟ
เนี่ยจุดที่สองตรงหลังใบหูนะคะเนี่ยหลังใบหูเนี่ย ตรงนี้นะคะถึงกลางคอ เนี่ยค่ะตรงนี้กดลงไป ไม่ต้องแรงค่ะครูไม่เห็นไม่แรงแล้วก็ต่อมาเลยนะ หนึ่งสอง สามก็ต่อกันเลยนะ ห้ามล้ำมาตรงนี้นะแต่ลิงนะ ล้ำตรงนี้ไม่ได้นะ
เส้นเลือดใหญ่
ประสาทเส้นประสาท กดตรงนี้5 วิสลบเลย แล้วก็จุดที่สี่
ไหปลาร้า
นะคะนอน
ได้จุดเดียว
ได้ไหปลาร้า
ได้อยู่จุดเดียว
ได้ไหปลาร้าทีเดียว
ขยับตัวลงมาเหนือจากหมอนทำกับหมอนนะ จุดที่ห้ากึ่งกลาง ข้อศอกเลยนะ เนี่ยกึ่งกลางข้อศอกเลย ถ้าเรานวดแขนด้านซ้ายเราก็ใช้มือขวา
กึ่งกลาง
นวดแขนขวาใช้มือซ้ายโอเคไหม นี่เลยค่ะ กึ่งกลางรักแร้ กดลงไปเลย กดไม่เป็นไรไม่ต้องดูเปิดเสื้อ เหมือนขยื่นหัวเข่าถูกไหมขยื่น
อันนี้จุดห้า
ตรงร่องเลยป่ะคะ
ล่องเลยกึ่งกลางเลยกดของตัวเอง
มันก็หัวเข่าเนาะ
คือค่อยๆ
ให้คนเป็นมาเป็นตัวอย่าง
ใครเป็น
มีอยู่คนนึง
คนเป็นยกแขน
ยกแขนไม่ขึ้นนะ
เออนั่นแหละใช่เพราะว่ามันเขาจะ